สวัสดีค่ะ ครัวนิสาค่ะ กลับมาพบกับครัวนิสาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นิสาจะพาทำหมูมะนาวค่ะ เมนูแซ่บที่เป็นทั้งกับแกล้มและเมนูอาหารอร่อยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบนะคะ นิสาใช้หมูสันใน ห้าร้อย กรัม เราจะหมักด้วยน้ำตาลทรายและน้ำมันพืชค่ะ หลังจากทำความสะอาดเนื้อหมูแล้วนะคะ เรานำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปหมักนะคะ เราหมักหมูเพื่อที่ต้องการทำให้เนื้อหมูนุ่มขึ้นนะคะ บางคนก็จะหมักด้วยเบกกิ้งโซดาหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ แต่นิสาเลือกที่จะหมักด้วยน้ำตาลทรายและน้ำมันพืชค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือชิ้นจะไม่บางเกินไปแล้วก็ไม่หนาเกินไปนะคะ ขนาดกำลังดี หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ หลังจากคลุกเคล้าเข้ากันแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามาเตรียมผักนะคะ ผักที่เราใช้ทานคู่นะคะ กับหมูมะนาวนะคะ ก็ผักสดทั้งหลายค่ะ แต่ที่นิยมคือผักคะน้านะคะ ก้านคะน้านะคะ แล้วก็แครอทหรือแตงกวาก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ เมนูนี้มีประโยชน์นะคะ ได้ทานทั้งโปรตีนจากเนื้อหมู แล้วก็วิตามินจากผักสด หลังจากที่เราเตรียมผักต่างๆแช่น้ำแข็งนะคะ หลังจากที่เราเสร็จ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมทำน้ำยำกันนะคะ สับกระเทียมนะคะ กระเทียมที่เราปอกเปลือกเอาไว้นะคะ สับกระเทียม ถ้าคนชอบทานกระเทียมนะคะ ใส่เยอะๆก็อร่อยค่ะ กระเทียมที่เราปอกเปลือกทั้งหมด หั่นแล้วก็นำมาสับค่ะ ขอเปลี่ยนมีดหน่อยนะคะ มีดเล็กไป จับไม่ถนัดมือค่ะ ใช้มีดใหญ่เลยนะคะ ค่ะ สับกระเทียมนะคะ จนละเอียด จากนั้นเดี๋ยวเราก็ใส่พริกลงไปด้วยนะคะ สับเช่นเดียวกันเลยค่ะ ใช้พริกขี้หนูสวนนะคะ เวลาที่สับเนี่ยกลิ่นโชคือโชยขึ้นมาเลยนะคะ หอมมากค่ะ หอมกลิ่นพริกขี้หนูสวนผสมกับกระเทียมนะคะ บ่งบอกถึงความเผ็ดร้อน แล้วก็รสชาติอร่อยค่ะ ค่ะ เมื่อเราสับเสร็จแล้วนะคะ ตักพักใส่ถ้วยไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาลวกหมูกันนะคะ ตั้งน้ำนะคะ ใส่หม้อนิดหน่อยค่ะ พอเดือดนะคะ ใส่เนื้อหมูที่เราหมักไว้ลงไปเลยค่ะ เราจะลวกแค่พอสุกนะคะ ไม่สุกมากนะคะ เพราะถ้าสุกมากเกินไปก็จะไม่อร่อย เสร็จแล้วตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ จากนี้เราก็จะมาปรุงน้ำยำกันนะคะ จากเครื่องที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดนะคะ พริกกระเทียม น้ำตาลทราย น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาว บีบใส่ลงไปค่ะ อันนี้ตามใจชอบเลยนะคะ ใครชอบรสชาติจัดจ้านขนาดไหน ทำไปชิมไปเลยค่ะ รสชาติเป็นที่ถูกใจแล้ว เราก็ใส่หมูที่เราลวกไว้นะคะ ใส่ลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอง เดี๋ยวเราเทใส่จานเลยนะคะ จานที่เราจัดผักไว้แล้วนะคะ เราจะทานหมูมะนาวคู่กับผักสดนะคะ อร่อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราจัดให้สวยงามเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปพบกันบนโต๊ะอาหารเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะเมนูนี้ ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไป ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ